กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผลน้ำแข็งผลหนึ่ง ออกล่าอาณานิคมตามภูเขา แต่ในวันนั้นเขานั้นได้ฝ่าฟันไปยังดงที่เรียกว่าดงผีสิง และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย โอเคจ้าหลานรักลุงเล่านิทานเสร็จแล้วนะ ก็ได้เวลาไปนอนละ โอ้ขอบคุณมากจ้ะลุงแต่ว่าทีหลังไม่ต้องนะ เออก็ยังไงก็เถอะก็นอนไปเถอะนะ แล้วก็อย่าฝันร้ายล่ะ เพราะแกบอกเองว่าจะให้ฉันเล่านิทานที่มันหลอนๆให้ฟัง โอเคจ้ะจ้ะรู้แล้วรู้แล้ว เออก็ฉันก็ไม่มีเวลายืนคุยเลยนักหนาล่ะฉันมีงานต้องทำคืนนี้อ่ะก็นอนได้แล้วเหอะฉันจะปิดไฟละ ลิงกังกูลิกูลิกูลิ หึเสียงใครเคาะหน้าต่างวะ เฮ้ยไอ้ผี ถ้ามึงจะเข้ามากูไม่เปิดประตูให้นะ ถ้ามึงอยากเข้ามาก็ลอยเข้ามาเองแล้วกัน กูขี้เกียจไปเปิดประตู ไม่ ลุงแค่อยากจะบอกว่า ไอ้ป่าที่ลุงเล่าเมื่อกี้เป็นเรื่องจริง แล้วข้างใน ในป่านั่นมันมีของมีค่าอยู่ถ้าแกอยากไปเอาก็ไปเอาได้ แต่มันอันตรายรู้เปล่า ของมีค่างั้นเหรอ โอเคลุงตกลง